ถ่ายรูปแล้วไอ้ไอ้ร่องน้ำหมากนี่มันชัด แล้วเราก็ต้องอาศัยแอปอะนะ แต่ทีนี้แม่ก็อยากสวยแบบไม่ต้องใช้แอป เพราะแม่ไม่สะดวกแก่ สวัสดีค่ะแม่ชื่ออีทอายุหกสิบหกแล้วค่ะ ถ่ายรูปแล้วไอ้ไอ้ร่องน้ำหมากนี่มันชัดเนาะร่องน้ำหมากมันชัดมากแล้วก็ถุงใต้ตาเนี่ยชัดมาก แล้วเราก็ต้องอาศัยแอปอะนะ แต่ทีนี้แม่ก็อยากสวยแบบไม่ต้องใช้แอป เพราะแม่ไม่สะดวกแก่ แม่กังวลไอ้ตรงร่องน้ำหมากกับถุงใต้ตา ก็อยากจะให้มันหาย แล้วก็ที่มาทำเนี่ยก็บอกคุณหมอแล้วบอกแม่สวยอยู่แล้วแหละ แต่แค่มันมันย่นไป แค่นั้นแหละ แม่ต้องการหน้าเดิม แม่ไม่ต้องการให้หน้าตัวเองเปลี่ยน แค่ต้องการให้หน้าตึง เสร็จแล้วก็ปรึกษาลูกก็พาตะเวนไปคุยกับหมอทุกที่เลยนะ ก็เขาก็จะเปรียบเทียบจากการคุยว่าอันไหนดูแล้วเขาให้คำแนะนำดีใช่เขาก็ search หาคุณหมอที่ชำนาญด้านนี้นะ แล้วก็มีชื่อคุณหมอคณิตเนี่ยเน้นความปลอดภัย ลูกเขาเน้นความปลอดภัยที่สุด แล้วก็พอได้พาไปดูที่อื่นที่แม่คิดว่าเอ๊ะอันนี้ก็น่าทำนะพี่เอ็มปรากฏว่าเออสุดท้ายก็มาสรุปที่นี่โอเคนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยแม่จะสวยไหมจะสวยขนาดไหนคอยดูนะคะ
ของคุณแม่อีทเนี่ยผมทำ Hight smas นะครับเพราะว่าจะยกหน้าขึ้นไปนะครับก็คือยกมุมปากที่ตกเนี่ย Hight smas ก็จะยกได้ดีกว่า นะครับแต่ Hight smas ก็เป็นรอบ SMAS เยอะอ่ะก็คือก็จะบวมเยอะหน่อยเจอญาติๆเจอเพื่อนนะฮะจำหน้าได้ไหม
ค่ะ เพิ่งลงไปนะคะเพิ่งลงไปเพื่อนๆเขาก็ชอบ
ครับ นี่เป็นรูปเก่าจำได้ไหมคะนี่ใคร
เพื่อนๆนั่นคือแม่ค่ะ
ในนี้ฝากหันมาด้านนี้นิดหนึ่งครับให้เห็นมุมเดียวกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างนี้จริงไม่ได้แต่งอะไรเลยให้เห็นแผลซูมแผลได้เลยครับผมก็ดูลักษณะของเหนียงด้วยนะครับนี่คือหลังผ่าตัดคนไข้จริงๆนะครับให้เห็นลักษณะของตากับหางตาด้วยเห็นว่าลักษณะของเหนียงคอโอเคไหมฮะแผลก็โดยรวมเป็นปกตินะครับต้องบอกนิดหนึ่งถือว่าดูแลดีด้วยนะครับ
ไปที่หนึ่งนะก็ไปลองให้เขาทำทรีทเมนต์
อ๋อทำที่เป็นที่หน้า
เขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่รู้ว่าทำตรงไหนป้าแผลไม่เห็นมีเลยบางคนมาหนูเห็นเยินมาเลยนะ แต่อันนี้ไม่มีเลยเขาไม่เห็นเลย
เวลาปรึกษาแพทย์หรือหาข้อมูลผมว่าเดี๋ยวนี้หากันง่ายนะจดคำถามไว้
อืม
เอาให้เคลียร์นะฮะแล้วก็มีการดูแลยังไงบ้างมีผลข้างแทรกซ้อนอะไรบ้าง step การดูแลที่นี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือไม่แน่ใจก็มาปรึกษาได้นะครับปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในกรณีที่เป็นคนไข้ใหม่
นี่อันนี้ชัวร์
ต้องขอบคุณมากเลยครับ
นี่ชัวร์ เนี่ยเดอะแก๊ง
happy ขึ้น อ่าโอเคอุ้ยนี่ถือว่าเด็กในสุดในรุ่นนะอันนี้อายุอายุจริงอ่อนกว่า
อันนี้ก็อ่อนกว่า
อ๋อเลยฮะ
อ่อนกว่าส่วนมากเลยค่ะค่ะส่วนมากจะอ่อนกว่าเขาเรียกคุณย่าวัยรุ่นอยู่
อ๋อ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับ
ไปเนี่ยเขารู้ว่ามา